ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เว็บไซต์ Query Query เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ ในเฟส สองจุดหนึ่ง เราจะกล่าวถึงเรื่องของการซื้อขายสินค้านะครับ ในระบบจองสินค้าด้วยตนเอง ทางด้านเมนูทางด้านล่างซ้ายนะครับ จะมีคำว่าระบบสั่งซื้อสินค้าอยู่นะครับ ในที่นี้นะครับผมล็อกอินเป็นตัวแทน สิบสาม นะครับ ตัวแทนหลัก สอง สิบสาม ถุงนะครับ ก็คือจะเป็นตามภาพนี้นะครับ รหัสตัวแทนนะครับก็คือ ดี อี วี ศูนย์หก ตัวแล้วก็ สอง ต้องการสั่งซื้อสินค้าด้วยตนเองไปที่แม่ทีมนะครับ รหัส ดี อี วี ศูนย์หก ตัวแล้วก็ หนึ่ง นะครับ จะเป็นลักษณะภาพนี้ ทีนี้ให้ลูกทีมนะครับ กดคำขอสั่งซื้อนะครับ เลือกที่จำนวนสินค้าที่ต้องการสั่งซื้อนะครับ สมมุติว่าต้องการสั่งสินค้าจำนวน สิบสาม ถุง กดยืนยันการสั่งซื้อนะครับ กดครั้งเดียวนะครับ แล้วก็รอนะครับ โปรเซสอาจจะนานหน่อย ให้ใจเย็นๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบจะขึ้นว่าระบบบันทึกข้อมูลการสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่า ประวัติการสั่งซื้อนะครับ มันก็จะมีเรื่องของวันที่นะครับ ว่าวันนี้นะครับ เวลา อ่า วัน วันที่เท่านี้นะครับ รหัสตัวแทนนี้ ชื่อนามสกุลนะครับ ได้สั่งซื้อสินค้าจำนวนเท่าไหร่ สถานะเป็นยังไง เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้คือรออนุมัติ เราสามารถเลือกทางด้านบนได้นะครับ ว่าเราต้องการดูข้อมูลแบบไหนนะครับ สมมติว่าต้องการดูแค่อนุมัติอย่างเดียว ตั้งแต่วันที่หนึ่ง เราก็ติ๊กข้อมูลอื่นออก แล้วก็กดค้นหานะครับ ก็จะโชว์ข้อมูลเฉพาะที่อนุมัติแล้ว สมมุติว่าผมล็อกอินเป็นแม่ทีมนะครับ ผมจะใช้อีกเครื่องหนึ่งล็อกอินเป็นแม่ทีม แล้วก็จะดูว่าลูกทีมเนี่ยมีการสั่งซื้อเข้ามา แล้วก็แม่ทีมจะทำการอนุมัตินะครับ สักครู่หนึ่ง เดี๋ยวขอแสดงผลให้หมดก่อน อ่า ประวัติการสั่งซื้อนะครับ ตอนนี้ขึ้นสถานะเป็นรออนุมัติอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้อีกเครื่องหนึ่งล็อกอินเข้าไปนะครับ แล้วก็ approve ยอดสั่งซื้อของลูกทีมอ่า ผมใช้เครื่องหนึ่งล็อกอินเข้าไปนะครับ แล้วก็ยืนยันยอดของลูกทีมนะครับ ก็มาดูที่ประวัติประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเห็นว่าสถานะขึ้นเป็นอนุมัติแล้วนะครับ แล้วก็เครื่องหลาย ๆ ท่านจะสามารถได้รับ เอส เอ็ม เอส นะครับ ที่แจ้งว่าแม่ทีมได้อนุมัติยอดที่ท่านจองสินค้าขึ้นไปแล้ว อ่า ทีนี้เมื่อมีสินค้าเข้ามาในระบบของแม่ทีมนะครับ แล้วก็แม่ทีมก็จะทำการจัดส่งสินค้า ตอนนี้ให้ดูสถานะยอดของสต็อกตัวเองก่อนนะครับ ในที่นี้นะครับ สต็อกมีสินค้าคงเหลืออยู่ ยี่สิบ ถุงนะครับ สั่งไปเพิ่มอีก สิบสาม ถุง ยอดสะสมก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ยอดสะสมเท่าเดิม สมมุติว่าแม่ทีมนะครับ เข้ามากระจายสินค้า สมมติแม่ทีมผมล็อกอินเป็นอีกเครื่องนึงนะครับ กดกระจายสินค้ามาให้ลูกทีม ก็จะมี เอส เอ็ม เอส เด้งเข้ามานะครับ ที่เครื่องลูกทีมว่าแม่ทีมได้จัดการจัดส่งสินค้าให้ท่านแล้วนะครับ มาดูที่ประวัติการซื้อ ประวัติการสั่งซื้ออีกทีนึงนะครับ ยอดอนุมัติแล้วนะครับ อันนี้เป็นยอดแค่ยอดจองนะครับ พอแม่ทีมกดกระจายมาปุ๊บ กดเข้ามาดูที่หน้าแรกนะครับ จะเห็นว่ายอดมีการปรับไปแล้วนะครับ จาก ยี่สิบ ถุงเป็น สามสิบสาม ถุงนะครับ และมียอดสะสมทั้งหมด สามสิบสาม นะครับ อันนี้คือเป็นยอดสั่งซื้อนะครับ เมื่อมีการสั่งซื้อขึ้นไป ทีนี้เรามาดูอะไรได้อีกนะครับ ในเรื่องของลูกทีมนะครับ เราก็จะมีฟอร์มกระจาย มีเรื่องของฟอร์มขายปลีกให้นะครับ ในกรณีที่เรามีลูกค้าเราต้องการขายปลีกให้ลูกค้านะครับ สมมุติว่าลูกค้าสั่ง สาม ถุงนะครับ ข้างบนเป็นถุงนะครับ เขาจะมีบอกจำนวนว่าตอนนี้มีสินค้าจำนวนเป็นถุงเนี่ยเหลือเท่าไหร่ กี่ถุงนะครับ ใส่ไปไม่ให้เกินจำนวนนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใส่ระบุว่าเขาจะนัดรับหรือว่า ส่งไปรษณีย์นะครับ ถ้านัดรับก็มันจะมีการแทรก แนบรูปเข้าไปในระบบด้วยนะครับ เมื่อกี้เห็นมันเด้งขึ้นมานะครับ เขาบอกว่าต้องแนบรูปตัวแทนกับลูกค้าด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเรามีการเก็บยอดทั้งหมดนะครับจำนวน ห้าร้อย สำหรับการ นำไปเล่นกิจกรรมทริปเกาหลีครั้งนี้นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดังนั้นนะครับ เราเก็บยอด จำนวน ห้าร้อย ชิ้นนะครับ ก็คือจะ ต้องขอความกรุณานะครับ ว่าให้แนบรูปเข้าไปด้วยนะครับ ถ้าไม่ต้องการแนบรูปนะครับ ลูกค้านัดรับแต่ไม่ต้องการแนบรูปก็คือให้เลือกเป็นทานเองไปเลยนะครับ ระบบก็จะมีขึ้นเตือนว่าทานเองจะไม่นับยอดสะสมนะครับ อืม ถ้าต้องการเลือกแค่ตัดสต็อกก็คือเลือกที่ทานเองนะครับ ถ้าต้องการเลือกที่จะเก็บคะแนนไปทริปเกาหลีนะครับ ก็เลือกที่นัดรับ แล้วก็แนบรูปลูกค้าไปด้วยนะครับ ระบุช่วงอายุนะครับ สาเหตุที่ซื้อนะครับ ก็รบกวนให้ระบุหน่อยนะครับ สมมุติว่าผิวคล้ำนะครับ เรื่องผมผิวสิวกระดูกนะครับ ก็เลือกเอานะครับ ถ้าไม่มีก็สามารถพิมพ์เพิ่มเข้าไปได้นะครับ สมมุติว่าลูกค้าเป็นผิวคล้ำนะครับ แล้วก็กดบันทึกข้อมูล ข้อมูลก็จะถูกบันทึกแล้วนะครับ ถ้าเรากรอกผิดหรือยังไงนะครับ สามารถกดยกเลิกได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูที่สต็อกสินค้าของตัวเองนะครับ กดหน้าแรก จะเห็นว่ายอดขายปลีกเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ยอดสินค้าคงเหลือนะครับ ลดลงนะครับ จาก สามสิบสาม เหลือ สามสิบ ถุงนะครับ นี่ก็คืออ่าเรื่องของการจองสินค้าด้วยตนเอง แล้วก็ฟอร์มกระจายขายปลีกนะครับสำหรับลูกทีม ขอบคุณที่รับชมครับ